ตอนพี่อยู่ฝั่งกระดอนตอนน้องอยู่ฝั่งกระดี วัดขัน
รถรีม
น้ำกันละเห็นกันสิ
เหมือนมิ้นนำไปเยอะเลยอะ มิ้นขี่เร็วไปอ่ะ
ขึ้นนิดนึงอะ
โอ้ทำไมมึงไม่เห็น
กดเพย์
ตรงไหน
ข้างบนอ่ะ
มึงถ่ายเหอะ
เออ
ร้อน
มึงมีร่ำ
เร็วกว่าแม่บ้านเนี่ยกูไม่มีรอบเดียว
พอแล้วพอแล้วถ่ายได้แล้ว
เออ มาดิ
คือว่าเสียงใช้ไม่ได้จานอีนุกก็คุย
comedy เสมอแล้ว อุ้ย
หนึ่ง action
ขอโทษนะลูกที่ทำให้แม่ต้องลำบาก
ครับ
ตาจะไหล
กูเห็นจะจูบคนอยู่นะ จะดูดปากจะ หลายทีแล้วเห็นจะดูดปากกันหลายทีแล้ว
จูบแล้วไม่ใช่
จูบแล้ว
บัวซูมไปดิอันนี้ออกมา รถจอดนาน
ไปเลย
มันหลับสบาย
อ่ะมองหยุดมอง
อ้าวย้ายมาอยู่ใหม่เหรอ ค่ะ มีอะไรถามพี่ได้นะพี่อยู่ห้องนี้ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
เลนมันดูลงลง รีบพูดเออมันเลนรีบพูด
ฮัลโหลแม่ แม่ทำอะไรอยู่ เฮ้ยลืมบทว่ะ ฮัลโหลแม่ ทำอะไรอยู่ ขอบคุณนะแม่
Action
กล่องสั่น อีที่ขับบอยหมดแล้ว
ช่วยตอนโมงเลยครับ
Action.
คะ
จากบริษัทนักโลก
หล่อนะคะ เสียดายแม่ ไม่เอาผัวค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
Action.
ช่วยถอดหมวกกันน็อกหน่อยครับ
บอกแล้ว
เด็ดติดกล้องเปล่า อีกครั้งนึงค่ะ
กล้องอ่ะ
เอาหมวกขึ้นมา
เอาหมวกให้มาครึ่งครึ่งหัวไปเลย
เพื่อความสมจริงมิ้นไปถือหมวก
เออ
ด้วย
ทำท่าดึงหมวก
เออมิ้นไป ต้องใช้กัน
กลิ่นเหี้ย ไฟช่วยอะไรนะ
ช่วย ก้อยถอย reflect ออกมา
3 4 action เร็วไป
เร็วไปแบบ
ปึ๊บมองก็
แล้วเดี๋ยวถ้าฉันส่งสัญญาณปุ๊บค่อยหันไปมองมิ้นถ้าเขาส่งสัญญาณปุ๊บค่อยหันไปมองมิ้นนะ อีเดนออกมา มามิ้นช่วย
จับหมวกเร็ว รถมาแล้วเร็ว
เอาเลย
ใส่ดิ action มึงเงยหน้าขึ้นมาเร็วไว้เปล่า เออ
อ้าวพี่ชื่นมานั่งทำอะไรตรงนี้คะ
ว่าต้องเดินยังไง
นี่ท่าเดินนี้
3 4 action.
พี่ชื่น
คัด
ฮัลโหลแม่ เดี๋ยวนี้ชื่นไม่ส่งตังค์ให้ได้ไหมอ่ะ พอดีว่างานมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ คือชื่นต้องไปทำ
ถ้าส่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เข้าใจว่าลูกยังยุ่งอยู่ แต่ต่อให้งานหนักขนาดไหน
มึงบอกกูว่า ให้ซูมเอาตอนไหนมึงก็ทำมืออย่างเงี้ย
คัดใช่ไหม อันนี้คือจะคัดใช่ไหม
ครับครับ
ฮัลโหลแม่ เดือนนี้ชื่นไม่ส่งตังค์ให้ได้ไหมอ่ะ พอดีว่างานมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ คือว่าชื่นต้องไปทำ
ถ้าส่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกลูก
หนูโดนไล่ออกอ่ะแม่ มันมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอ่ะ คือ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร แม่เองก็เข้าใจ ถ้าลูกกลับมาได้ ก็กลับมานะลูก กลับมากินแกงที่ลูกชอบนะ
ครับ
เรานี้ไม่ร้องจ้า
ไหนอะ
แม่ เดือนนี้ชื่นไม่ส่งตังค์ให้ได้ไหมอ่ะ ชื่นโดนไล่ออกอ่ะ มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะคือ
แก
น้ำตาไม่ไหลว่ะ
เจเจเจวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันยะ
นะคะเราอยู่ในหอในจะมีพวกห้องผู้ชายนะ
เอาเลย
3 4 action
ทำไมคะ
พอดีครับพี่มีจิ้งจกอยู่ในห้องน้ำหนูค่ะมันจะท้องนะครับพี่ เฮ้ยพูดแล้วขนลุกอะครับพี่ ไล่หนูหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย ไม่เอาแล้ว
เอาเลย
มาเป็นพันเลย
เอาเลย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 
พร้อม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 
เอาเลย
3 4 action
พี่คะหนูขอเบอร์พี่ชื่อหน่อยค่ะ
อ๋อ10 20 30 40ครับ
ไม่ติดค่ะพี่ไม่ติดค่ะไม่ติดค่ะ
เดี๋ยวผมหาประวัติให้นะครับ อ๋อนี่ครับนี่ครับ นี่เป็นที่อยู่ของชื่อนะครับ8331ครับ
ค่ะ ไม่มีคนรับค่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวผมหาประวัติให้นะครับ อ๋อนี่ครับนี่ครับ
อันนี้ที่อยู่ใช่ไหมคะ
ที่อยู่ครับ
56/5ก็ตึ๊ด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 ขอบคุณค่ะ
ครับครับ